เมื่อแชร์เท่ากับแบ่งปัน ข้อมูลจาก IoT ที่อาจสำคัญต่อคนในชุมชน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของดีไว้รู้เพียงคนเดียวอีกแล้ว จะดีกว่านั้น ถ้าคนในชุมชนสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วย ฟังก์ชันใหม่ แชร์จาก Modela IoT จะช่วยให้คุณส่งต่อค่าต่างๆ จากเซ็นเซอร์ ผ่าน QR Code หรือ LINE Facebook และแชทที่คุณใช้อยู่ทุกวัน อาจารย์ใหญ่ติดเซ็นเซอร์วัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้ที่โรงเรียน ผู้ใหญ่บ้านติดเซ็นเซอร์ระดับน้ำที่คลองในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่หย่อนเซ็นเซอร์วัดความขุ่นลงในลำธารต้นน้ำ นายช่างใหญ่ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับกระแสไฟฟ้าของเครื่องจักร เจ้าของอาคารติดเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวไว้ที่ดาดฟ้า เกษตรกรใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้น และแร่ธาตุดินไว้ที่สวน อบตติดตั้งเซ็นเซอร์วัดปริมาณฝนตกให้ลูกบ้าน คนในชุมชนช่วยกันสแกน QR Code จากบอร์ดโรงเรียน ศาลาประชาคม ท่าน้ำจากลิงก์ใน LINE Facebook อีเมล หรือแม้แต่จากมือถือของเพื่อนบ้าน ที่แชร์ต่อๆกันมา ผู้ที่รับการแชร์ สามารถดูค่าเซ็นเซอร์ที่มือถือของตนเองได้ตลอดเวลา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เมื่อค่าที่เซ็นเซอร์วัดได้เกินระดับที่ตั้งไว้ ระบบแจ้งเตือนทำงานส่งข้อความไปที่มือถือ ลูกบ้านได้รับแจ้งเตือนว่าน้ำใกล้ล้นตลิ่ง เตรียมยกของขึ้นที่สูง ผู้ปกครองดูค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากโรงเรียน ให้ลูกใส่หน้ากากอนามัย และอยู่แต่ในอาคาร ช่างซ่อมบำรุงเริ่มทราบความผิดปกติของเครื่องจักรที่แอปแจ้งเข้า LINE กลุ่ม และเตรียมการแก้ไขได้ทันท่วงที เกษตรกรในชุมชนดูปริมาณฝนตกทั้งแบบเรียลไทม์และย้อนหลัง แล้วใช้ฟังก์ชันแชทกับ เอ ไอ ในแอปให้ช่วยวางแผนการใช้น้ำ พนักงานออฟฟิศได้รับแจ้งเตือนระดับแผ่นดินไหว ให้รู้ว่าเกิดเหตุการณ์จริง ทั้งหมดนี้ผู้รับการแชร์ใช้งานฟรี ไม่ต้องติดตั้งหรือตั้งค่าให้ยุ่งยาก แชร์ได้ง่าย แบ่งปันได้ทุกคน Modela IoT Make your things visible.